หาคนอยู่เป็นเพื่อนว่างั้น แล้วทำไมไม่เข้าไปอยู่ในกรงของตัวเองอะที่บ้านก็มีกรงอะ
ไม่มีใครอยู่
เออมีบ้านอะไม่อยู่กับไอ้เกิ้ลไอ้เก้นไอ้เก้อไง
ใครเข้าอยู่ เอออยู่ไหนเนี่ยไม่มาเลย
ฮะ แล้วก็เนี่ยพอฟ้าร้องเปี้ยงเปี้ยงก็วิ่งตาแหกเข้ามาบ้านนี้ตลอดได้ยินนะเนี่ยรู้เรื่องเนี่ย
ไม่กลัว
คือมันไม่ได้กลัวแบบทุรนทุรายเหมือนแพนด้าแต่แค่ต้องการให้มีคนอยู่เป็นเพื่อนข้างๆเนี่ย3 วันแล้วนะวิ่งเข้าบ้านแม่มาเนี่ย ฮะ ฮะ แล้วมันก็ไกลนะบ้านเก้นกับบ้านแม่อะระหว่างทางไม่กลัวมันเปี้ยงใส่หัวเหรอ ฮะ ฮะไม่กลัวมันเปี้ยงใส่หัวเหรอ
ชอบตีน
ฮะ
มังคุดดูสิเห็นหน้ามังคุดแล้ว
ไหนนี่ดินี่ดูดิมังคุดน้อยๆไอ้เก้นสตรีนน่ารักเนี่ย เห็นปะ
ไม่ชัด
เนี่ยมังคุดเนี่ยมังคุดน้อยๆ อันนี้เสียงฟ้าร้องอยู่นะทุกคน คือมันต้องการให้มีคนอยู่เป็นเพื่อนข้างๆมากกว่า ถ้ากลัวต้องแบบแพนด้าค่ะ ที่วิ่งหาที่ซุกจะแต่อันนี้มันไม่ได้วิ่งหาที่ซุกแค่ต้องการมีเพื่อนอยู่ข้างๆปลอบใจ
ที่เข้าครัวไม่ตามไปครัว
เหรอเอางั้นนั่งอยู่กับป๊าตรงนี้ นะฝนหยุดแล้วไอ้ฟ้าหยุดแล้วค่อยกลับบ้าน
อืม
ดู เออ เสร็จ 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 โอ้ย ทั้งวัน ทั้งวันนี่หนีฝนขึ้นมาตั้งแต่เช้านะทุกคนนะ ฝนตกแต่เช้า เออ เฮ้ย คนโตก็อ้อนป๊าคนเล็กก็งุนง่านหวนหวยเล่นตุ๊กตานั่นน่ะ เออ เล่นแล้วเล่นสองตัวเห็นป่ะ เห็นป่ะ นี่ถ้ามีลูกบอลอีกลูกหนึ่งก็เล่นได้ เออ พี่เพร์ลมันเล่นจนเหนื่อยแล้วเนี่ย เล่นจนเห็นสังเกตผมไหมล่ะหูเหอะเปียกกันน่ะ ที่ตัวมีแต่น้ำลาย เออ มาแล้ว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  เร็ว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  เอามาทำอะไร เอามาทำอะไร เนี่ยซักให้แล้วสิงโตเน่าอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ เนี่ย เหลือ3ขาแล้วสิงโตอ่ะ2ขาครึ่ง เออ
เออ
สวย สวยแล้วแม่ยึดแล้วไม่ให้เล่นไปนอนได้แล้วไป เออ
เอามาอีกมันเป็นมุมแมลง
หาป๊ายังไปหาป๊าหรือยัง เออไปหาป๊าหรือยัง เออ เออ ไปเล่นนู่นสิไปนู่นไปให้ป๊าแม่ถ่ายพาป๊าเออแม่ถ่ายคลิปหนูกับป๊า เออเฮ้อโอ้ยจิ๋วก็ทำมั่งดิลูกเมื่อกี้ไปนั่งเฝ้าจกอยู่ตรงหน้าโต๊ะเครื่องแป้งนั่นน่ะ โอ้ย ตัวหอมไหม ตัวหอมโอ้ย จิ๋วจิ๋วไปให้ป้าเขากอดมั่งสิไป ไปแล้วจิ๋วมามั่ง เดี๋ยวก่อนพี่เพลิร์นให้น้องก่อนให้น้องก่อนเดี๋ยวรอก่อนให้น้องก่อน อ่ะพี่เพลิร์นมารอกับแม่เออคนเก่งรอกับแม่ให้น้องให้จิ๋วทำมั่งสิจิ๋วทำได้ปะจิ๋วทำไม่ได้อ่ะ จิ๋วเป็นลิงอ่ะ
จิ๋วนี่มาจิ๋วมาแกะ
อะไรก็ไม่รู้จิ๋ว
จิ๋ว
อ่ะไปหยิบขนมไปหยิบขนมแม่อนุญาต
ทำได้อย่างเดียว
หยิบขนมไปให้ปาไป
จิ๋วทำได้อย่างเดียว
อ่ะ จิ๋วทำแบบนั้นได้อย่างเดียวอ่ะพี่เพิร์นเอาขนมมาแล้วนะแม่อนุญาตแล้วนะ
จิ๋วทำได้อย่างเดียว
จิ๋วทำแบบนั้นได้อย่างเดียว โอ้ย อ่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวป้าอาบน้ำไม่ได้แล้วนะ
<laughs> เข้าใจไหมลูกป้าอาบน้ำไม่ได้แล้วนะ เออ
หอมไหม
หอมนะเพราะพี่นัทบอกว่าทำใหม่ๆสดๆจากเตาเลย
ข้าวเหนียวหน่อย
<laughs> ข้าวเหนียวหน่อยเอ้ยพี่เพลิร์นน่ะ
เออแย่งมา
เออ
เดี๋ยว จุด
แล้วจิ๋วได้กี่ชิ้นน่ะ ทำไมเหมือนพาเพลินได้2ชิ้นแล้วจิ๋วได้ชิ้นเดียวอ่ะ
แย่ง
เอาก็ต้องให้เท่ากันนี่คะ เออต้อง
เดี๋ยวแย่งอีก
ได้คนละ2ชิ้นเท่ากันเออไป
เต้า
ไป <laughs> เดี๋ยว ข้าวสวยร้อนๆใช่ป่ะ ขนมหมดเร็วนี่ไม่ใช่พอหมาอย่างเดียวนะแม่โอกับปาก็แย่งลูกๆกินค่ะ
หิวเลย
เออไปเลยจิ๋วพี่เพลิร์นก็มานอนรอป๊าให้ป๊าอาบน้ำก่อน มา
แล้ว
เออ
พาเพลินลุก
มาค่ะเพลินขอบคุณค่าป๊ามั่งยัง
เร็ว
ขอบคุณป๊ายัง
มาขอบคุณข้าก่อนเร็ว
ไม่ฟังละ
พาเพลิน
พาเพลิน พาเพลินขอบคุณป๊ายัง
เอาขอบคุณก่อนเร็ว
เดี๋ยวนี้ไม่ขอบคุณเลยจิ๋วจะเล่นแล้ว ไหนขอบคุณไหนจิ๋วมันจะชวนเล่นแล้ว เดี๋ยวให้พี่เพลินขอบคุณค่าก่อน
ขอบคุณข้าก่อนนั่งลงนั่งลง
ทำไม่ได้หรอกทำไม่ได้เลยจิ๋วมันนัวอยู่แล้วจิ๋วมัน
มาขอบคุณข้าก่อนเร็วเร็วขอบคุณยังไงขอบคุณยังไงนั่งลง
จะเล่น
นั่งลงก่อน
ขอบคุณค่าป๋าก่อนไหน
ขอบคุณข้าก่อนเร็ว
ขอบคุณป้ายังไง
ขอบคุณยังไงไม่ขอบคุณเนี่ย
ไม่ทำมานานแล้วตั้งแต่มีน้องเนี่ยไม่ได้ทำเลยนะ
ขอบคุณยัง
ขอบคุณค่ายัง
ขอบคุณก่อนเร็ว
เร็วๆไม่ทำเลย จริงๆเลย
จริงเลยอ่ะ
เออจิ๋วว่า
ได้กินได้กินได้กินแล้วอย่างนี้เหรอ
จิ๋วว่าเอ้ยจิ๋วว่าจิ๋วว่าจิ๋วชอบเลียมือแม่เนี่ย
เนี่ยพอเกาเสร็จเดี๋ยวมันก็จะกุยมือ
เออ พอ ไปให้ป้าอาบน้ำไปไป